สวัสดีครับคุณกำลังชมรายการ mewvy Channel นะครับ วันนี้ผมกับ Minecraft Map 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 Crypt Crawler ต่อ โอเค ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกัน part ที่สองเลยใน dungeon นี้ ซึ่งครั้งที่แล้วแล้วก็หยุดอยู่ใน shop ใช่ไหมมา คราวนี้เราจะมาเลือกซื้อของใน shop แล้วก็ออกไป fight กัน และคราวนี้ไอ้ข้างบ้านนี่มันก็เร่งเครื่องจังเลยบ้านเป็นนักเร่งเลยสัสโอเค รู้สึกว่าชุดเราก็ใกล้พังแล้ว โอ้โห ชุดนี้มันก็โคตรแพงเลย เฮ้ย เราไม่สนครับ ซื้อมาก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดู อ่า อืม กางเกง บวก สิบหก damage เหรอ สี่สิบ movement speed เยี่ยม จู่ๆก็รู้สึกวิ่งไว รองเท้าหนัก ลบสี่ดำลบสี่ ลบสี่ วิ่งช้า ลบสี่เปอร์เซ็นต์ ตีกระเด็น บวกหนึ่ง กัน damage กัน damage สี่อะ โอ้สักครู่นะครับ โอเค กลับมาละ หมวกบวกแปด damage เอ้ย กัน แปดเปอร์เซ็นต์ damage แล้วบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เยี่ยม อืม จังหวะนี้ก็รีไซเคิลครับ รีไม่หมด อืม เรียอะไรอีก กระดูก ไอ้นี่ ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ โอ้ ไอ้นี่ไม่เอา อืม อืม จังหวะนี้ก็กินปลาย่างครับ เออ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอาวุธที่นี่มันบวกอะไรกันบ้าง อันนี้ shop ที่สองใช่ไหม Space Specialty Shop อะ โอ้ my god โอ้ my god ดู damage มาสิครับท่านผู้ชม ซื้ออะไรดี อ่า spear กับ battle axe อืม spear battle axe ดาบเลย ดาบดีกว่าเนาะ ability มาเพิ่มมาตั้งสามสามอ่ะ ซื้อดาบ อือหือ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหาตังค์เพิ่ม แล้วกลับมาที่นี่ใหม่ อ่า level up โอเค What the fuck เข้ามาสิ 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 โอ้โห ไอ้นี่บลูท ทำไมโคตร โคตรตะละถึก ชุดมันนี่สุดยอด ให้ดาวคงเป็นชุดเหล็กอะ แล้วมันถือโล่อีกนะ บลูทครับ บลูทครับ ใช่คุณบรูซเวนแล้วครับ ที่เป็นแบทแมนนะกรรมไม่ใช่คนละบรูซแล้ว เหมือนเห็นสเกลเมื่อกี้ โอเคตาฝาด ซื้อดาบ ทำไมดาบมันแพงกับฟ้า ซื้อดาบก็ดาบวะ โอเค ดาบ ดาบนี้น่าจะ one shot มอนได้อะ อืม อันนี้ต่อยได้ไหม ไม่ได้ อืม เสื้อมันบวกอะไรนะ ยี่สิบ damage กัน damage แล้วก็บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ max health โอ้ my god เป็นเสื้อที่ดี สวัสดีครับ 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 อุ้ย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  ฮิวสิครับ รออะไร โอเค อุ้ย โอ้ย น่ารำคาญจัง อ่ะ ตี โอ้โห สุดยอด ไม่ one shot นะ two shot ability มันนี้เดียวไปนะ ผมจะค่อยๆประหยัดใช้มาแล้วกัน โอเค อันนี้ไม่ล็อก เยี่ยม กลับไปซื้อได้แล้ว ตืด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  อย่า โอ้โห ยังไงยักษ์แดง ตืดตืดตืด โอ้โห ก็ยังน่ารักอยู่ What the fuck ไม่ง่าย อยู่เป็นใคร You know มวยไทย กรรมผิด สวัสดีครับ เฮ้ย เอนชานด้วย ตายไปเลยครับ สวัสดีครับ อือหือ ลืมดูฮังเกอร์ แถวนี้ต้องมีห้องลับสิ ไม่มีเหรอ อ๋อ เป็นหีบ เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน หอกสี่ damage อืม เรามีหอก looting เอ้ย ไม่ใช่หอก ดาบ looting อยู่ แต่ก็เก็บไว้แล้วกัน โอเค ต้องไปทางไหนนะ อ๋อ กลับทางเดิม นี่ไงประตู โอเค ไปตรงประตูเลย ยัดกุญแจ เปิดดัน อื้อหือ ต้อนรับกันอย่างนี้อ่ะพี่ พี่ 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 พี่ใจเย็น พี่ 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 โอ้โห นั่นมันเคียวแบบ โอ้โห พี่เฉาะหน้าจับ อื้อหือ ไม่ใช่ขวาน จะบอกขวานจับ วิ่งเข้าถอย เข้าถอย เข้าถอย เข้า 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 ถอย ถอย เข้า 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 ฟัน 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 โอ้โห อย่าเด้งอย่าผลักกันมาดิ รู้ว่าอยากตาย ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวฟันให้เทียคน Checkpoint checkpoint บ้านพี่ดิ โอ้ my god เราต้องสอยเขาจากระยะไกลครับ ระยะไกลไม่ไหว สวัสดีครับ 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 โอ้โห ทำไมมันถึกจังครับตัวนี้ โอ้โห อาวุธไม่ใช่เห็น drop มาสิครับ ไม่ drop ครับ drop ยา โอเค ได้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  เดี๋ยววันนี้เราก็เป็น sniper กันไปครับ เปิดตาย โอ้โห กำผิด อันน่ะ ดาบ looting สาม critical ยัดจัดไป ชอบอีกแล้วเหรอ ตังค์ก็ไม่มีเลยพี่ พี่เอา shop อีกแล้วเหรอพี่ โอ้โห พี่ พี่ พี่แน่นชุด พี่ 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 พี่แน่นชุดเกินไปละ มา อย่างนี้ต้องดาบทอง เฮ้ย หา damage ลอง เออ ป้อง Your father เอช พี หมด ผมนี่เสียตังค์เลย ร้อยสิบโกเลยนะ ร้อยสิบโกนะพี่ พี่ ร้อยสิบโกนะพี่ พี่ พี่เข้าใจไหมพี่ ร้อยสิบโกเนี่ย ฮะ พี่ พี่บอกกันนะร้อยห้า ร้อยสิบโกเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะพี่ พี่ต้องชดใช้มา โอเค ก่อนหน้านั้นกลับไปดูห้องนั้นก่อน เออ ทางไหน เฮ้ย มีเวลอยู่ วันนี้มาทางเก่า เฮ้ย ห้อง summon อะไรสักอย่างคืออะไร What the เนื้อมีชีวิต Living Flesh เฮ้ย อ๋อ เป็นห้องปั๊ม งั้นก็ปั๊มสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆเขาก็จะให้มา มาสิครับ มาสิครับ รออะไรครับ มา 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 Living Fest เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆตายกันก็ได้ มาเรียงแถวเลย โอเคเอ้ยจะ พอแล้วพี่ พี่ครับ พอแล้วครับ พี่ โอ้โห พี่มาอีกเหรอ บอกว่าพอครับ พอครับ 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 แม่พี่พูดไม่รู้เรื่องนะพี่ อือหือ มาอันใหม่อีกแล้ว เฮ้ย รูปไม่โหลด คลิกขวา อ๋อ โหลดละ ดอลลาร์เดบแมท งอซื้อ ซื้ออาหารก่อน กินครับ กำจัดขนมปังกันดีกว่า ของอะไรดีๆมั่ง ไหนดูดิ น่าจะเป็นอันนี้เนาะ ลัคกี้ใน รูติ้งสามเลยเหรอ อันนี้ทำให้มอนติดไฟ ไม่ไม่ถ้ามาติดไฟมันก็มาตีเอาสิ ชาร์ปชิลห้า damage อืม แล้วพวกชุดล่ะ กันดำ พวก damage อืม เปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้วกัน รองเท้ามันติด slow พร่อง เท่ากันเลยนี่ ลงรีไซเคิลบินไปเลย อืม ยัดยัด เคียวก็ห้า damage ได้เหรอ งั้น spear ก็ทิ้งไปเลยดีกว่า อืม อันนี้อะไรเนี่ย halberd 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 ยังไง ไม่รู้แบบอะไรอะ halberd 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 อยู่ไหน นี่มัน shop บ้าอะไรเนี่ย อ่า อันนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว halberd มันก็แบบนี้นี่ อ๋อ นี่ก็ halberd ห้า damage ability เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่า โอ้โห longbow สองถึงสิบเก้า damage โอเค โอเค อันนี้แหละ สองร้อยยี่สิบห้า โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เราใจปั้มครับซื้อเลย ยัดธนูลงไปครับ โดนรีไซเคิลแล้วตอนนี้ เอายาหิวมาไว้ตรงนี้ ยาหิว absorption อืม ก็ดีอยู่ Slap Fist นี่คืออะไรนะ อ่า Slap Fist Knockback ห้า โอเค เดี๋ยวนะ ห้า damage เลยเหรอ ซื้อครับ ผมนี่ซื้อเลย Slap Fist ปาตบ อืม โอเค นี่หมดละ ไปกันต่อ ไอห้องนี้เคลียร์แล้ว โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอด นับว่าเป็นสิ่งของที่กันมอนเข้ามาใกล้ สวัสดีครับ โอ้โห เฮ้ย ของ enchant ได้กุญแจกล่องมาสองอัน เปิดครับ เม ลบเลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์อืม ลบเลือดล่ะ ลบเลือดล่ะ ได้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 ก็ลบเลือดก็ลบเลือด ไม่ได้ไม่ได้นี่อะไรมากมายอยู่แล้ว โอ้สองช็อตสเกลตาย Living Flesh สองช็อตตาย เยี่ยม เลือก โอ้ อาจจะมีหยาบหลุดบ้างก็ขอโทษนะครับ แบบว่า อื้อหือมาอย่างไม่ทันตั้งตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปาบ ปาบ เอาอะไร อืม อันนี้แล้วกัน Swift Helmet บวก โอ้โห เยี่ยม อะไรวะเนี่ย ไม่ได้อ่านเลยกำ สี่เปอร์เซ็นต์ ป้องกัน damage บวก ยี่สิบห้า movement เยี่ยม สิบสอง move ยี่สิบห้า movement กัน สิบสอง damage อันนี้อะไร อันนี้ move ได้ต่ำกว่า ช้ากว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า แล้วชุดล่ะ ถ้าเป็นวิ่งจริงก็เอาชุดนี้ แต่อันนี้มันชุดมัน ชุดอันนี้มันบวก max health เอาเลือดไว้ดีกว่า damage ป้องกัน damage แปด วิ่งเร็ว ยี่สิบห้า ไม่เดี๋ยว อันนี้บวกตีแรง อืม เริ่มคิด กิน instant health ก่อน โอเค หอก ห้า damage Unbreaking สิบ ได้อยู่ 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 อาหารพร้อม ไหนมาลองห่อนะ จิ้ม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  อ่า ลงครับ สวัสดีครับ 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 โอ้โห หน้าตาคุ้นๆ หน้าตาเหมือนกันหมดเลย ช้าก่อนพี่ บอกว่าช้าก่อน ได้ยินไหม มีตัวดักไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่มีครับ เขามารยาทดีครับ ดูชั้นต่อไป ดัก โอ้ สิบเก้า damage นี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาคุ้นๆ นายเป็นใครนะครับท่าน สวัสดีครับ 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 ตีมันเข้าไป Unbreaking สิบเลยนะ ถ้ามาแตกก็แย่ Haste สวิงแรงขึ้น แล้วก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นเหรอ Haste นี่รู้สึกมันจะ เดี๋ยวนะ มันก็เลยนะ โอ้โห อันนี้ตวัดไปเลย โอเค อันนี้แหละ แวบ โอ้โห โอ้ย หยุด หยุด บอกให้หยุด รู้สึกมันไกลขนาดมันมองไม่เห็นเลยเหรอ แต่มันก็ไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวปรับให้มองเห็นไกลๆดีกว่า frame rate สูงสุดไปเลยกลัวอะไร กระตุกนิดหน่อยเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้หายละ เฮ้ย เหมือน เหมือนอะไรเลง ไม่มี กินขนมปังครับ หยิบอันนี้ขึ้นมาครับ เปิด ทำพี่ก็สิโถเอ้ย โดดเหรอ อาจจะ ไม่ เสียร้อยห้าห้าเลยนะร้อยห้าห้านะ ไม่ตลกนะ อืม มาเหมือนเราติดแล้วสักอย่างเอ้ย เออ โอ้โห เข้า เข้ามาเล่นๆเพราะสีมันต่าง แล้วสรุปอะไรเนี่ย ห้า ห้าโกหนึ่งเลเวล เฮ้ยช้าก่อนมาเอาเวลเราไป ปดเหรอ สวัสดีครับ ตีอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่ตีก็ตายครับ เฮ้ยทำไมมันตีแรงกันจัง หน้าหมี หน้าหมี ดีนะ ซื้อลูกธนูเยอะ อุ้ย เอ้ย ร้อยหกห้ากูนะครับท่าน ร้อยหกห้านะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ นี่ร้อยหกห้าเลยนะครับ ตั้งร้อยหกห้าโก อ่ะ ค้างครับนี่ อืม อ๋อ รู้สึกเอา เอาตามเดิมเลยนะ ไม่ ไม่ต้องมากขนาดนั้นละ แค่นี้ก็ได้ละ อ่ะ อีกสักที อืม บั๊กหนักกว่าเดิม อีกทีดิ ช่าง ช่างมันเถอะ เออ อย่างนี้ก็ดีแหละ อืม เอ่อ รู้สึกอันนี้จะเป็นห้อง ละลายของ ละลายของ ละลายของที่ว่าก็คือ เอาของมาย่อย หัน หันไปเห็นป้ายนึกว่าสกิล ซื้อปลาเพิ่มดีกว่า แซลมอนมันบวกเท่าไหร่ อันนี้บวกห้า อันนี้บวกหก เอ้า มาซื้อมาเหอะ เดี๋ยวหิวตาย เฮ้ย ถ้า ถ้าเป็น Guardian Set มันจะเท่าไหร่ อ่า Special Armor เนาะ Guardian โอ้โห Guardian นี่อย่างแท้ง แต่ speed นี้แทบไม่เหลือ วิกรรมใช้ดาบทอง เฮ้ย เบดโบ ธนูดาบ ลองโบ สองถึงสิบเก้า damage สองถึงสิบเก้า damage แล้วก็สาม แล้วก็หก เฮ้ย จะเอาไว้ตีหกเลยอะ ได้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  พล่อง โอ้โห อย่างโหด อย่างโหด พี่ พี่จะโหดกันไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย โถพัง เอางี้นะ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอหยุดที่ช็อปนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้า โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้ บ๊ายบาย จึ๊บจึ๊บ